บทความพิเศษ จากแอดมินหลักกลุ่มสนทนากับพระเจ้า คุณปองเปรมา ทำอย่างไรถึงจะมองเห็นพระเจ้า เธอระบายกับเพื่อนที่ไม่ได้พบกันมานานว่า เรียนปรัชญาศึกษาสัจธรรมมาหลายปี เพื่อหาคำตอบเรื่องพระเจ้า แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความสงสัย เธอจึงอยากเห็นพระเจ้าสักครั้ง เพื่อจะรู้คำตอบด้วยตัวเอง เพื่อน พระเจ้าคือสิ่งที่เล็กที่สุด จนเธอมองไม่เห็น เธอ แล้วต้องทำยังไงถึงจะมองเห็นล่ะ เพื่อน ต้องกลับเข้าสู่ภายใน เธอ ให้นั่งสมาธิอีกแล้วเหรอ ถ้ามันเป็นวิธีเดียว แล้วทำไมถึงต้องเป็นการทำสมาธิด้วยล่ะ เพื่อน เพราะความสงบนิ่งเป็นการทำให้หัวใจเปิดออก จนสามารถสัมผัสกับแรงสั่นสะเทือนของแสงสว่างจากพระองค์ เธอ ถ้าพระเจ้ามีจริง ทำไมไม่แสดงตัวให้ทุกคนเห็นด้วยตาเปล่าไปเลยนะ เพื่อน ก็แสดงตัวอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ แต่พระองค์ใหญ่มาก จนมนุษย์ไม่สังเกตเห็นว่าเขานั่นแหละที่กำลังอยู่ในตัวของพระองค์ เธอทำให้เราสับสนนะ ตกลงพระเจ้าเล็กหรือใหญ่กันแน่ เพื่อน เป็นทั้งสองอย่าง ถ้าเธอออกไปนอกจักรวาลได้ไกลมากพอ แล้วมองกลับมาที่จักรวาล เธอจะมองเห็นว่าจักรวาลเป็นร่างกายของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ซึ่งพวกเราสมมติชื่อว่าพระเจ้า เธอ ล้อเล่นหรือเปล่า เรื่องแบบนี้เพิ่งเคยได้ยิน มันจะจริงได้ยังไง ถึงจริงก็เหอะ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ทำได้หรอกนะ เพื่อน ทำได้เสมอ ทุกชีวิตจะออกไปจากจักรวาลนี้เมื่อถึงเวลา เธอหมายถึงถ้าเราตายอย่างนั้นเหรอ เพื่อน ใช่ จิตวิญญาณไม่ได้เป็นของโลกกายภาพ มันจะกลับไปยังที่ที่มันจากมาเสมอ เธอ แล้วจิตวิญญาณจะรู้ได้ยังไง จะรู้ความจริงของทุกสิ่งได้ยังไง เพื่อน จิตวิญญาณดำรงอยู่ในมิติโลกกายภาพและทั้งในมิติโลกวิญญาณ ในขณะเดียวกันจึงรู้ความจริงอยู่ตลอดเวลา แต่ความคิดจิตใจของเธอไม่รู้ เธอ เป็นคำตอบที่แปลกดีนะ ถ้ามันจริงก็คงมีบอกในคัมภีร์อื่นๆไว้แล้วล่ะ แต่เธอเป็นแค่คนธรรมดา เพื่อน มีความจริงอีกมากมายที่มนุษย์ยังไม่เคยรู้มาก่อน แท้จริงแล้วพวกเราแทบยังไม่รู้อะไรเลย และใช่ เราเป็นคนธรรมดา เธอ มีวิธีอื่นอีกไหมล่ะ นอกจากสองอย่างนี้นะ เพราะที่บอกมา มันดูเป็นแค่ความคิดของเธอเองมากกว่า เพื่อน หากเธอเชื่อว่าพระเจ้าคือความรัก เธอก็จงเลือกเป็นความรักให้สุดหัวใจ เมื่อเป็นสิ่งเดียวกันกับพระเจ้าได้เมื่อไหร่ พระองค์จะมาปรากฏชัดในใจเธอ แล้วเธอจะหมดความสงสัยเอง เธอ รู้ได้ยังไงว่าพระองค์จะมาจริง เธอเคยเห็นหรอ เพื่อน มาสิ ก็พระองค์คือเธอ พระองค์คือเธออยู่ในทุกขณะมิใช่หรือ และใช่ ฉันเคยเห็น และยังคงรู้สึกถึงพระองค์อยู่ ตอนนี้ เธอได้คุยกับพระองค์ไหม เพื่อน ไม่ พระองค์คือความเงียบ เธอ แล้วรู้ได้ยังไงว่าที่เห็นคือพระเจ้า ถ้าไม่ได้คุยกันนะ เพื่อน พระเจ้าทำได้ทุกสิ่ง ไม่มีอะไรภายในทั้งหมดที่เป็นตัวของพระองค์เอง แล้วพระองค์จะทำไม่ได้ ทว่าพระองค์ก็เหมือนกับพ่อแม่ที่ดี ถ้าเรายังเด็กมากๆ แม่พ่อก็จะยังคอยพูดสอนอยู่ แต่เมื่อไหร่ เมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว พวกท่านก็จะให้เราได้คิดเอง เป็นปรารถนาที่ดีให้เราได้เติบโต ผู้นำสาร จะรับสารจากภายนอก จากตัวตนอื่นๆในระดับที่ต่างกัน ผู้บรรลุเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ในทุกความคิดของตนเอง จึงไม่มีอะไรต้องถามอีก เธอ เข้าใจละ แต่เธอก็ยังไม่ตอบว่ารู้ได้อย่างไรว่าที่เธอเห็นน่ะ คือพระเจ้า เพื่อน เพราะรู้สึกถึงรักสุดประมาณ เธอ พระเจ้าไม่ได้มีรูป ร่างเหมือนมนุษย์อย่างนั้นเหรอ เพื่อน มนุษย์คือฉายาลักษณ์ของพระเจ้า ดังนั้นพระองค์ก็เป็นอย่างเดียวกันกับมนุษย์ คือมีกาย ใจ และวิญญาณ กายของพระเจ้า คือทั้งจักรวาลที่เธอมองเห็น และที่มองไม่เห็น ใจของพระเจ้า คือทุกๆความคิด และทุกๆความรู้สึกทั้งหมดที่มีในจักรวาลนี้ วิญญาณของพระเจ้า หรือตัวตนที่แท้จริงของพระองค์ คือดวงของแสงสว่าง ซึ่งสั่นสะเทือน พลังของความรักออกมา เหมือนกันกับตัวตนที่แท้จริงของเธอ มนุษย์ทุกคนจะสามารถเห็นความจริงที่ตรงกัน และมีความรู้สึกที่ตรงกัน เมื่อเขาได้พบกับพระเจ้าแท้ คือการเห็นแสงสว่างของรักบริสุทธิ์ เธอ เราต้องบรรลุก่อนไหมล่ะ ถึงจะเห็นพระเจ้าได้ ทำไมผู้บรรลุถึงอธิบายเรื่องพระเจ้าไว้ต่างกันนะ เพื่อน ขึ้นอยู่กับว่าเธอ คิดว่าการบรรลุสภาวะขั้นสูงสุดแท้จริงคือแบบใด บางทีการบรรลุก็เป็นเรื่องของอุดมคติส่วนตัว แล้วแต่มุมมองของคนคนนั้น จากความเชื่อที่มีอยู่ก่อนหน้า ความเป็นจริงของพระเจ้าเป็นสิ่งเร้นลับมาเสมอ ทว่าจุดหมายไม่สำคัญเท่าระหว่างทาง เพราะแม้บรรลุหรือไม่ เธอก็ยังต้องอยู่ที่นี่บนโลกใบนี้ เธอจะใช้ชีวิตที่มีเหลืออยู่อย่างไร ให้เป็นสุขและเปี่ยมคุณค่าต่อตัวเองต่างหากที่สำคัญ เธอ เราต้องใช้ชีวิตแบบไหนล่ะ เพื่อน ไม่มีคำตอบให้หรอก เธอต้องเลือกเอง แต่จะดีกว่าถ้าปรารถนาของเธอจะสอดคล้องกับแรงปรารถนาของจิตวิญญาณ ซึ่งความสุขที่เธอจะได้รับนั้นจะเป็นสิ่งที่เกิดร่วมกับคนอื่นๆด้วย เธอ เราต้องทำจิตอาสา เราต้องทำภารกิจช่วยโลกแบบนั้นน่ะเหรอ เพื่อน เปล่า ฉันไม่ได้จำกัดเธอแบบนั้น แต่ถ้าเธอไม่อยากมีความทุกข์ ก็จงยกระดับจิตสำนึกของตัวเองขึ้นสู่ตัวตนในขั้นสูง ซึ่งการทำอย่างนั้น คนอื่นๆจะพลอยได้รับแรงบันดาลใจจากเธอไปด้วย เธอ ตัวตนในขั้นสูงคืออะไร เธอช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม เพื่อน ได้สิ สิ่งที่แสดงออกมาจากรักบริสุทธิ์ไร้เงื่อนไข และสิ่งอื่นอีกมากมายที่ขยายออกมาจากความรัก เธอ แล้วเราจะเชื่อเธอได้ไหมเนี่ย เพื่อน ไม่จำเป็นเลย สิ่งที่จำเป็นคือ เธอควรเชื่อในความคิดสูงสุดของตัวเธอเอง ความคิดสูงสุดจะนำมาซึ่งความเบิกบานอย่างที่สุด และมอบความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแก่เธอ บทความ คุณปองเปรมา ถ้าใครอยากจะอ่านบทความที่ลึกซึ้งแบบนี้ ติดตามที่ช่องแอดหาชื่อปองเปรมา พี่ปองเขียนบทกวี ที่แสนจะไพเราะ อ่านแล้วลึกซึ้งมากเลย ฝากเพื่อนๆติดตาม แอดมินปองของเราได้ที่ช่อง TikTok ปองเปรมา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ